อาจารย์สั่งงานอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
อีกแล้วเหรอ น่าเบื่อว่ะ
โคตรเบื่อเลย
ไปเล่นเกมไหมเพื่อน
อย่างนี้ต้องไปฟ้องอาจารย์
พวกมึงอ่ะจะเรียกไปคุยอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
เออตอนนี้เลยเนี่ยเขาเรียกอ่ะเขารอมึงอยู่อ่ะไปดิเออจริงกูจะบอกทำไมไปดิ
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
มีนะครับอาจารย์
ไปทำอะไรมาล่ะ มีคนมาบอกครูว่า หนีเรียนไปเล่นเกม จริงหรือไม่ ใช่หรือเปล่า เพราะ เพราะอะไร ใครเป็นต้นคิด ใครเป็นต้นคิด แล้วทำไมถึงไม่ไปเล่นนอกเวลาเรียนทำไมถึงเล่นในเวลาเรียนทำไมต้องหนี อ่ะใครจะตอบได้ นั่นสิ เพราะ เพราะอะไรถึงอยากเล่น ทำไมถึงไม่อยากเรียน เรียนทำไมปวดหัว แล้วเล่นแล้วหายเครียดไหม เล่นเสร็จกลับมาเครียดต่อไหมเวลาถูกจับได้ ถ้าเกิดไม่มีคนมาบอกครู นั่นแสดงว่าพรุ่งนี้เครียดต่อก็ไปต่อเหรอ ใช่ไหม ถูกหรือผิด เออ เพราะนั้นสิ่งที่ทำควรหรือไม่
ไม่ครับ
เออ ถ้าไม่มีเพื่อนมาบอก แสดงว่ากิจกรรมครั้งนี้เราก็จะทำได้เรื่อยๆ การทำผิดที่ทำต่อไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายพอมีเพื่อนมาสกัดปุ๊บ เกิดรู้ว่าเพื่อนคนไหน มาบอกนี่จะโกรธเพื่อนไหม ไม่โกรธกิดโกรธไหมเบสโกรธไหม ไม่โกรธเพราะอะไร เพราะเพื่อนหวังดี ไปกี่ครั้งแล้วไปกี่ครั้ง สองสามครั้ง แสดงว่าถ้ายังไม่มีเพื่อนมาบอกก็จะต้องมี สี่ห้าครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นต้องคิด ว่าถ้าเรา เล่นโดยที่เราไม่ได้สนใจเรื่องการเรียน มันก็จะได้แค่อย่างเดียวคือได้เล่นไม่ได้เรียน อนาคตก็จบ โอเคไหม ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่ทำแบบนี้หลังจากนี้ต้องไม่มีแล้ว ต้องมีเพื่อนมาฟ้องต้องไม่มีเพื่อนมาแจ้งให้ทราบแล้วก็ต้องไม่ทำเองทิ้งควรจะเลิกตั้งแต่ไม่ต้องมีเพื่อนมาบอกด้วยซ้ำ โอเคชัดเจนนะคะกลับบ้านค่ะ
เกรดนี้แม่งดีว่ะ
เกรดแม่งดีจัดเลยอ่ะ
สามสี่อ่ะ
คนละที่พวกเราตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนก็ดีอย่างนี้แหละ
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เนี่ยพวกมันได้เกรดดีกันหมดเลยอะ
เออนั่นดิ
ทำไมเราทำไมเราไม่ทำได้ได้อย่างนี้วะ
เฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองอาจจะได้นะเว้ย
เออว่ะ
เออ
ตั้งใจเรียนดีกว่า
เห็นด้วย
เขาพูดคลิปเองได้ว่ะ
เฮ้ย
ขนาดเทอมมันดีเว้ยทำไมเราจะทำไม่ได้วะเราก็มีเหมือนกัน
เออตั้งใจเรียนนะ
เออเอาดิ
ไป
เฮ้ย เย้
ไป
เอ้ย
หลังจากพวกเขา ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตนเองมาตั้งใจเรียนให้มากขึ้น ตามงานที่อาจารย์สั่ง และแล้ว พวกเขาก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าแต่ก่อน พวกเขา ไม่สิ พวกเราทุกคนทำได้ ถ้ามีความพยายามและมุ่งมั่นกับสิ่งที่อยากจะทำ ทำมันให้สำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากความเสียสละ ขยันหมั่นเพียร การเรียนรู้อย่างหนัก และเหนือสิ่งอื่นใด มันมาจากความรักในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ หรือเรียนรู้อยู่นั่นเอง